สำหรับลูกค้านะคะที่ถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่ารายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นห้าร้อย ทำไมออกรถยากจังช่วงนี้นะคะพี่ๆบอกเลยนะตอนนี้นะคะ ธนาคารนะคะหนี้แบงก์ธนาคารขึ้นสูงนะคะพี่เขาเลยปรับเงื่อนไขค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่รายได้ไม่ถึง หมื่นสองพัน นะคะพี่บอกเลยนะคะ ตอนนี้ออกรถยากมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่รายได้ต่ำกว่า หมื่นสองพัน นะคะพี่ทักมาปรึกษาเอิร์น case by case ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่รายได้ หมื่นสองพัน นะคะพี่ก็ยังสามารถยื่นซื้อรถยนต์ได้ปกติเลยนะคะพี่อาจจะดูรถนะคะที่เป็น สองเท่าของค่างวดนะคะพี่ๆเพื่อที่จะไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนั่นเองค่ะพี่ๆและถ้าพี่ท่านใดนะคะ สนใจอยากออกรถยนต์กับเอิญนะคะ ตอนนี้ขอรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปเนาะพี่เนาะออกรถคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมเลยนะคะ และพี่ๆนะคะที่เป็นพนักงานบริษัทมีสลิปเงินเดือนอ่ะบอกเลยนะ ตอนนี้นะคะเอิญจัดโปรโมชั่น ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ตลอดสัญญานะคะพี่ๆให้สำหรับลูกค้านะคะ ที่เครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงสำหรับใครนะคะที่อยากปรึกษาเรื่องการออกรถยนต์กับเอิญอยากรู้ว่าตัวเองออกรถยนต์ได้ไหมก็จิ้มบ้านเขียวเอิญมาได้เลยนะคะพี่ๆเอิญแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อนหน่อยละกันนะคะ หรืออยากติดต่อเอิญด่วนๆนะคะ โทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ ใจกดติดตามเพื่อนด้วยนะ บ๊ายบาย